เอ้าอีห่ามึงเกือบสีเหลืองไปใส่
ฮะ
เดี๋ยวอันบูด
ไม่ใช่ของแก้ว
บูด ตอนแต่งโตโตบูด ตอนแต่งโตโตคือว่าไม่บังคับให้แต่ง
อุ้ยบังคับอีหลีไอ
โตคือใส่เกิบหมอหอดปานนี่
แมนบังคับมันเป็นบาดเป็นบาดบาด
การแสดง
เอาเพลงครูบ่อยากได้เพลงครูติ
เออเอาจากเพลงนี้ไปเอา
เออเอา
ลงไป กูสิ
สังทองล่องใจรจนา
กูสิบอกผัวมึงให้ดอก
เออแม่เจ้าเขี้ยวเด้อแม่เด้อ
ขอ
อย่าให้ผัวโตมาตีไอายเด้อ
ขออนุญาตบ้านนั้น
ขออนุญาตเด้อครับเด้ออย่ามาตีผมเด้อพี่น้องเด้อ
บ่ตีเจ้าดอก
แอบเสียบซื่อ
ตีคอย
เอาแม่ซีเราอยู่ดอกเราสิเขี้ยวให้ดอกเอาสังทองล่องใจรจนาหลังจากนั้นก็เตยมันม้วนๆค่ะ
เดี๋ยว มึงโกหก
ไม่ได้แล้วอีนี่เล่นไม่ได้เอาอีนี่ออกมา
มึงโกหก
เข้าไปเอาอีนี่เข้าไป เอาอีนั่นออกมาเอาอีนี่เข้าไป
มึงไม่ใช่งู
คำแก้วเป็นตัวปลอมเหรอ
มึงไม่ใช่งู
เจ้าไม่ใช่คำแก้วเหรอ
มึงเป็นกระเทยมึงออกไป
คำแก้ว
โอ้ย
ในที่สุดพี่ก็เจอคำแก้วตัวจริงแล้ว
มึงก็คักคือแหน่แท้ ฮะ
ละ ผัวมึงรับยงเทพคนนี้
วาย
เท่าการแสดง